วันนี้เราก็เล่นเกม Roblox เหมือนเดิม อะนะ เดี๋ยวขอปรับเสียงแป๊บหนึ่ง นะ ก็สักประมาณนี้ก็ได้อยู่ นั่นแหละนะโอ้มีทรงผมฟรีด้วย จิบ นี่มาเลือกทรงผมไว้ นั่งสวยไหม ก็สวยดี เราจะเลือกชุดเป็นชุดอะไรดีชุดนี้ดีกว่า เออ เออใส่ไม่ได้สงสัยเกมบั๊กนิดนึง นิดหน่อยนะไม่เป็นไร โอเคเราจะมาเริ่มกันเลย มี VIP ด้วย มี VIP อันนี้กระดานชานมไข่มุก ที่เราเคยเล่นกัน แม็กขายนั่น อู้สวยอ่ะ แบบสวยมากเลย นี่ก็มาเล่นกันเลย มาเล่นกันเลยนะ ไม่รู้ยากเปล่า นี่เสียงบูสีแดงกันแน่เนี่ยแดงแจ๋เลยเฮ้ย อันนี้เป็นกำแพง ใช่ไป กำแพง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  โอริโอสีชมพู สีน่ารักมาก ไปเรื่อยๆนะฮะ ที่เอื้อข้ามไปเลยแล้วกัน เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยค้าง เออสตรอเบอรี่เค้กสตรอเบอรี่น่ากินมากโอ้ยเกือบร่วงอ่ะ เอือเกย์ มีใครได้ยินเกย์ว่าเกย์เมื่อกี้ไหม แต่ทูระเคนะ เอือเอือเฮ้ยเม็ดแมงลักกนนนน รีบรีบ จะไปแบบ speed นะทุกคน จะไปแบบ speed เลย speed run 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 speed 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 เอือเอืออุ้ยอุ้ยอุ้ย ซื้อไปบันได บันไดบันไดบันได บันไดบันไดบันไดเออ มีใครชอบสีชมพูหรือสีแดงบ้างไหม คนหนึ่งชอบสีชมพูอุ้ยเกือบร่วง ชื่อเว้ยเว้ยไปไปเลย ก็ใครหลงมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ เข้าใจไหม ชื่อ นี่ Speed ปิ้วปิ้วปิ้ว เออ speedrun กันเถอะ โอ้ยโอ้ยค้างค้างค้าง ค้างค้างค้างเมื่อกี้มันค้างนิดหน่อยโอ้ โอ้อยู่ที่โดนัทไม่เป็นไร น่าจะอยู่ที่โดนัทนะ แล้วก็มาไกลเหมือนกันนั่นเนี่ยข้างล่างเลย การค้างมันเป็นอุปสรรคในการเล่น อันนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ จำได้เหมือนจะเป็นอันนี้นะ โอเค เอื้อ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  อ่ะนี่ไงมันกลับมาที่เดิมแล้วเออนะ โดนไปช่าง ไปจะตายก่อนเลย หลอดเลือดก็แบบ มาที่โดนัทอีกแล้วเหรอเนี่ย อีกแล้วโดนัทอีกแล้วอ่ะ งั้นตัดภาพไปตอนที่เราอยู่ตรงนั้นแล้วกัน นะ โอเค แข่งนี้ไม่ดีดแล้ว การค้างเป็นอุปสรรค ใหญ่โตมาก ไงโอ้นมสตรอเบอรี่อุ้ยเอ้ยมีรูปวัวด้วยดิ รูปวัวด้วยน่ารักอ่ะเป็น แถมแบบว่าเขาก็เป็นสตรอเบอรี่ด้วย นมรสลอย นมน่ารัก อู้สตรอเบอรี่ เหมือนมันเคลือบเลยอะเคลือบน้ำตาลแทงบูลูอะ โอ้น่ารักอะ มันน่ารักมากเลย เอื้อชื่อ โอ้ยน่ารักว่ะเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกแล้วไม่ชอบเส้นบะหมี่เลย ถึงแม้จะไม่เคยตกเพราะเส้นบะหมี่แต่เราไม่ชอบ ว้า ว้า มีโรงเรียนใครปิดเทอมแล้วยัง มันก็โรงเรียนเราปิดเทอมแล้วนะ โอ้โหเราไม่ชอบอันนี้ ไม่ชอบดิไม่ชอบนี่ มันเยอะอะมันมีเยอะมันก็ต้องตรวจสอบเยอะดิ พี่จิบแล้วกันนะ มันต้องตรวจเยอะ ไงไม่ชอบ อันนี้ก็น่าจะไม่ใช่แต่มันอันนั้น เป็น มันจะมีแค่สีแดงที่เหยียบได้ เราไม่เสี่ยงดีกว่า นะ จี๊บเรามาดูนี้ดีกว่าเฮ้ยเกิดเลย เฮ้ยอันนี้แหละสีเจียง เหมือนว่าจะเป็นเหมือนว่าสีแดงจะผ่านได้ อุ้ยนี่ชนะแล้ว งั้นเราไปด่านต่อไปเลยดีกว่า นะ โอ้ เด้งเงน โอ้ คุณมานั่งอยู่แล้ว โอ้กินนมโอ้แสบเชียว กินนมแสบแสบ ไอ้หยิบนมได้ด้วย เนี่ย หยิบได้ปะ หยิบได้ไหมทำไมหยิบไม่ได้ ยำยำยำ ไว้น่ารักอะ นี่ เขาแกล้งอะไรกันเนี่ย ให้มาวิ่งไล่กัน <laughs> วิ่งไล่กัน โอ้สวยอะเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวมาวิ่งไล่กันตอนนี้ได้ไหมเนี่ย ชื่อแบบนี้ เนี่ยผมยังไม่โหลดเลย เอ้ยผมโหลดแล้ว สมมติกับแว่นตา นี่สวยลอย ไม่เพื่อนอย่าเพิ่งกลัวสิ <laughs> สวยงามจริงๆเลย เก็บเป็นที่ระลึกนะ ทุกคนโอเคเขายังวิ่งไล่กันไม่หายเลยเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย <laughs> ไปออกไปไปเล่น ไป cameraman มานั่งด้วยกันก็ได้ มา นั่นแหละ ถ่ายรูป เยี่ยม ออกพอดี เราจะถ่ายรูปพอดี โอเคนะแบบว่าเราไป map ต่อไปดีกว่า ตึ๊ดๆกระเทือนต่อไป โอ้นะอันนี้อะไรเนี่ย เขาเอานมตรงนี้เหรอ ฮะ นี่เฮ้ยได้แล้ว โอ้ อร่อย โอ้แซ่บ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  นี่มันถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า แคปหน้าจอตรงเนี้ย นี่ อุ้ยดูสตรอเบอรี่ มิวนี่น่ารัก ถ่ายรูปดีกว่า ผมยังไม่โหลดเลยเนี่ย โอ้ย โอเคเก็บไปก่อนนะครับ นะฮะ จริงๆเราเป็นผู้หญิงนะ อ่ะพูดครับ เพราะมัน เราพูดครับ เพราะมันดูน่ารักดี เหตุผลก็มีแค่นี้แหละ พูดครับแล้วมันดูน่ารักดี นะ ก็เราเป็นผู้หญิงนะ อย่าคิดว่าเราเป็นผู้ชาย เส้นบะหมี่เงาะ ปึ๊บปึ๊บ เพื่อนเดินชิวจังเลย คือตึ๊ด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  โอเคปึ๊บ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  นี่กำแพงนึกว่าปีนได้ซะอีก อุ้ยกำแพงหนาด้วยนะเนี่ย สวัสดีเพื่อน เพื่อนสวยดี ถ้าผม จุดเดะ จื้อแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ไอเอ็ม โอเค เอื้อ เว้ยไล่สีด้วย ว้าวไล่สีด้วยนะเนี่ย สวยดี คนทำแบบนี่ทำสวยมากเลยนะเนี่ย ก็ เข้ากันมาได้นะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราบอกชื่อแมป เพราะว่าเราแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ไม่เป็น ต้องขอโทษด้วยในความไม่สะดวก นะ เดี๋ยวเราทิ้งชื่อแมปไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะ มันก็มีอยู่2แมปนี่แหละ ก็ไปดูได้โอ้ยไป ก็ไปเล่นกันได้นะ มันสนุกอะ่ะ แถมสีสวยอีกด้วย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต จึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ย เหยียบแล้วหายเหรอ เอาไม่ มันเป็นแค่สีเฉยๆ เรียกว่าแบบเอ้ยเป็น ไปด้วย โอเคแบบฉัน โอ้ยโยกเยโยกเย เออไม่ เนี่ย ก็คงมีแค่นี้แหละ โอริโอยักษ์ยำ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  สตรอเบอรี่ โอเคแค่นี้แหละ ติดตามด้วย คอมเมนต์เยอะๆนะ เพราะเราไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์ ก็มีแค่นี้นะครับทุกคน